สวัสดีอีกวันนะครับ ก็วันนี้ ก็มา ขึ้นเสานะครับ บ้านพักของ ผมนะครับ วันนี้ก็ได้มาขึ้นเสาเป็นวันที่2นะครับ ก็ เป็นอันว่าขึ้นเสาเสร็จเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยว มาอัปเดตหน้างาน อันนี้ ก็ตาม layout นะครับ layout แล้วก็แปลน ที่ อัปเดตไว้ในเพจนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย ตรงนี้ห้องนี้ก็จะทำเป็น ห้องครัวนะครับ ห้องครัวเล็กๆ แล้วก็ ตรงนี้ ก็จะทำเป็น ห้องนอนแล้วก็ที่ทำงานนะครับ ก็เราจะยกพื้นสูงขึ้นมาประมาณ 40 เซน วันนี้ก็ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ตรงนี้ก็จะหันหน้าไปทางนู้นนะครับ หน้าบ้านเราก็จะหันหน้าไปทางแม่น้ำ ทางแม่น้ำข้างล่าง แล้วตรงนี้ก็กะว่าเราก็จะมองเห็นวิว จะเห็น โรงเรียนสุกรของเรานะครับ ก็จะเห็นโรงเรียนสุกร แล้วก็จะมองเห็นทิวทัศน์นะครับ ที่แพลนไว้ ตรงนี้ที่ทำงานแล้วก็ห้องก็จะมองเห็นทิวทัศน์ เพราะตรงนี้เราทำต่างระดับไว้ ข้างล่าง ก็จะเป็นโรงเรียนสุกรของเรา ปึ๊บ แล้วก็อันนี้เราก็จะเป็นบ้าน บ้านตรงนี้ผมดูไว้ก็จะ ถ้าอยู่บนนี้ก็จะเห็นทุกมุมนะ พื้นที่ก็จะเห็นทุกมุมกว้างๆ ก็จะตรงนี้ก็จะเป็นทางออก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลาน 360 องศาตรงนี้ ที่ดูไว้ ก็มาอัปเดตประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้า ทำต่อเนื่องทำเสร็จยังไงก็เดี๋ยว ก็จะมาอัปเดต ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ